อุปกรณ์ครบละ ครบสักที อุปกรณ์ไว้ทำ Duo Launcher ของผม ที่ผ่านมาคือ คือผมเอาอันนี้มามัดติดละ ผมจะทำ Duo Launcher คือผมเอาเนี้ยมามัดติดกันละ แต่ว่าผมจับไปตรงเนี้ยใช่ไหม มันจับไม่ถนัดมันเล็กเกิน ผมก็เลยได้กิฟต์รัดเบอร์มา คือมันเอาไปล็อก ก็จะเอาไปล็อก แกะยังไงเนี่ย นี่เหรอ นี่ไง ผัก อ่า ออกมาละ มีสามสี สีอะไรดี สีขาวแล้วกัน มันมีหลายสี เรา เราสามารถเอามาล็อกกับ launcher แบบนี้ได้ ชึบ อ่า แล้วก็ ใส่ไงอะเนี่ย ยัด ยัดไม่เป็น นี่ไง ใส่อันนี้ แล้วก็มันจะใหญ่ขึ้น เอาไม่เข้าไปหนึ่งโอเค ได้ละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอ่านคู่มือก่อนใช้ ผมไม่อ่านคู่มือ ใส่ไม่เป็นเมื่อกี้ มาได้เวลา custom ละ ผมเปลี่ยนใจกัน ผมจะใช้เป็นสีดำ มา เรียบร้อย custom launcher มา คือคลิป คลิปหลังๆหน้าๆ ถ้าคลิปหน้าๆเนี่ย อาจจะเห็น launcher Duo ผมทำเสร็จแล้วก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ก็มีแค่นี้แหละ